โลสบกายอยู่กับผม JX บอนบอนนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship แฮเหมือนเดิมครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะก็จะมาคุยเรื่องเจ้าปืนนี่ ปืนใหม่เจ้า A222 b e r l e c นะครับ หรือว่า b e r e c b e l e c อ่านว่าไงวะเนี่ย <laughs> ยังอ่านไม่รู้อ่านว่าไงเลยฮะ ภาษารัสเซียใครอ่านถูกบอกผมหน่อยอ่านว่าเบิร์กไหมหรือว่าเบอร์แลก นะบอกผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้านี่ก็ระบบปืนใหญ่ป้องกันชายฝั่งลำกล้อง 130 มม นะครับของรัสเซียที่ปรับใช้กับเรือรบนะฮะ เจ้านี่ damage ลูกละ 21,150 เมื่ออัพเต็มนะครับ พิสัย 13 กิโล แล้วก็เจ้าเวลา reload แค่ 5.25 วิลองเปรียบเท่ากับ Monarch สิ Monarch ผมมีไหม Monarch damage เท่าไหร่นะ 28,000จะโหลด 5.95 วิถ้าเกิดจะนี่โหลดเร็วกว่าหน่อย damage ไม่ได้ดีมาก ถ้าเป็นเพื่อนๆจะใช้ปืนไหนกัน A222 Bereg หรือว่าเจ้า Monarch กันแน่นะ ผมอยากรู้จังเลย แต่ยังไงยังไม่ได้คำตอบหรอกครับ ถ้าเรายังไม่เล่น เราไปลองเล่นกันดีกว่า วันนี้ก็จัดเจ้านี่นะครับ เรือที่ได้ buff มาใหม่ RF Project 2145 เจ้านี่มีเพิ่มช่องยิงลูกระเบิดนะครับ2 burst เข้ามานะครับ แล้วก็ AA เพิ่มเป็น 3 ป้อมจากปกติ 2 ป้อมนะครับ ความโหดจะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกัน ไปกันครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ มีคอมเมนต์อะไรอยากจะให้พี่บอลทำก็พิมพ์ไว้ด้านล่าง พี่บอลจะได้เก็บ stack ไว้แล้วก็เอามาประมวลผลว่าจะทำคลิปอะไรต่ออีกทีนะครับ ไปดูกันครับ ฮู้ฮู้ ไปฮะ โอ้โหเสียงปืน เดินหน้าก่อนเลย เดินหน้าไว้ด้วยลำนี้ ไปติดน้ำกันเลยทีเดียวไง ฉันเห็นนายแล้วน่ะ เจ้าทีส นายไม่ดูเหรอว่าเรือนายกำลังโดนอะไร ฮะเจ้าทีส โอ้โห เรียบร้อยเจ้าทีสเอ้ย ยังไงนายก็ไม่รอดไอ้ทีส ยิงรัวๆครับ โอ้โหรัวๆยิงไป500,000แล้วอ่ะ ยิงไป โอ้โหรัวๆครับปืน ยิงเช็คไป เรียบร้อย นี่ใครเนี่ย โอ้โห แล้วฉันรับต้องตีคนเดียวเลย โอ้โห ฉันรับต้องตีคนเดียวเลย พอแล้วฮะ เรายิง missile อย่างเดียวพอ ยิงข้ามไม่ได้ว่ะ missile เยอะ missile เยอะฮะ ได้ข่าวอ่ะ โอ้รัวๆ พวกมันโดนกันรัวๆครับ ยิงเช็คไปทีนึง โอ้โห เกือบขิดนะ ว่ายังไงล่ะครับ ไม่ลงก็แตกก็บอกเลย โอ้โหแสนนะครับ เรียบร้อย เสร็จบอลอีกแล้ว บอลเก็บ5อีกแล้ว โอ้โหจะโดนล้าแสนนี่คืออะไรเนี่ย มาอีกแล้วเรือที่ มีความโหด ระดับ อีปริก <laughs> เก่งน้อยกว่าฉัน3เท่าไหนเด็กน้อย อย่าลืมนะฉันเป็นเรือ stealth โอลิเวียนั่นไม่ใช่ bot ใช่ไหมไม่ใช่เว้ย เราเดินมาด้านซ้ายนี่ถ้าเขาไม่เห็นเราอ้าวเรียบร้อยครับอย่างนี้ ยิงเช็คแล้วไม่กันด้วยอ้าวแล้วโดนดิอย่างเงี้ย ยิงเช็คเลย ยิงเช็คเลย โดนเลย เอาดิมาดิเช็คดิ เช็คดิ แล้วยิงไปครับ และเอา130 มม.ไปแดกนี่เป็นไง เรียบร้อยมัวแต่ทำหน้าฮัลโหลฮัลโหลเป็นไงล่ะ ฮัลโหล ตอร์ปิโด3ลูกเรากลัวที่ไหนล่ะครับโอ้โหเหลือ200,000แรงเหมือนกันเว้ย และใครโผล่มาอะไรอ่ะมียึกยักด้วย งงเลย สายยึกยักมาไง มีเบรก ยึกยักด้วยว่ะ เอาแล้วโดนไปแล้ว1ชุด แต่ฉันไม่เห็นใครเลยแล้วมันไปที่ฐานเราได้ไงวะเนี่ย มันบวกกันแตกแล้วอ่ะ โอ้ไปยิงเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็ได้ เจอแล้วครับโอ้โห CV อยู่งี้ เรียบร้อยดิครับ ไม่แฟร์ก็เสร็จอ่ะ400,000ไปดิ ยิงไปครับโอ้โหรัวๆแล้วเราจะแตกแล้วด้วย เราจะกั้นได้ไหม แล้วเราจะกั้นได้ไหม สิ่งที่ศัตรูทำมา เราจะกันได้ไหม แล้ว A22 ยิงเก็บไปเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ 2-1 เกมตึงมาก ซึ่งเราต้องแอบนะครับ เราจะไม่ลบ2มิตินะฮะ เขาไม่เห็นเรานะครับ ต้องอยู่ให้รอด อยู่คนเดียว ผมขายของก่อนนะเมียด่า พี่เอาคลิปผมลง YouTube ด้วยนะครับ FC เป็นเกษตร เอ้ย ข้างหลังเข้า หลังนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วเบียดฉันเนี่ย คือมีความต้องการทำอย่างไรฮะ แล้วไงต่อ แล้วฉันเหลือ 60,000 แล้วฉันจะสู้ได้ไหม สู้ได้ไหม โอ้โห แล้วฉันโดนซ้อนสองเฮือเฮือ แล้วฉันจะรอดไหม โอ้โห ฉันไม่รอดครับเพื่อนๆ โอ้โห สองท่า ตามกันมาติดๆ โดนคนไม่มีตี้มาตบคว่ำเอา โอ้ เก็บไป1,700,000ไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ <laughs> ไปต่อครับ โอ้โห แล้วเราอยู่ฝั่งนี้ด้วย การเดินเรือที่เร็วที่สุด ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ดีที่สุด ผมจะไม่ยอม นี่ไงโผล่มาแล้ว แล้วเอา missile 2ลูกไปก่อนเลย เอาแล้วชนกันเองด้วย เรียบร้อยไหม ยังเอ้ามันยังไม่แฟร์เหรอ นึกว่าแฟร์ไปแล้วน่ะ ผม missile เป็นล้านเลยว่ะ ผม missile มาหาผมเป็นล้าน อือหือ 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 เกือบไม่รอดนะฮะ แต่เรือเราสูงครับ เรายิง missile ได้เรื่อยอยู่แล้วนะฮะ โอเค เราเจอเป้าหมายแล้ว เราต้องขยับเรือทางนี้หน่อยนะฮะ จัดให้ izumo เขาหน่อย อุ้ย โดนไปดิ โดนปืน โอ้โห missile เป็นล้านอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย แตกไหม มันไม่แตกว่ะ izumo แต่ข้างหน้าผมเบลกรอสมาแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย มันเอาผมคนจริงๆด้วยครับเพื่อนๆ ข้างหลังเข้าแล้วเพื่อน ข้างหลังเข้าแล้ว ข้างหลังเข้าแล้วไม่มีที่ยืนแล้ว เพื่อนไปดูข้างหลังเลยเบลก็ร้อนมาถึงนี่แล้ว ก็มาดิครับผม เอาปืน A22 ไปแดก แล้วจริงๆไม่ทันไรอโหลดเสร็จอีกแล้ว หายไหมหายเอาลำที่2ว่าไง DSS DDGX แล้วยิงซ้ำไปอีกเรานึกว่าอาร์เซนอลชีฟ แล้วโหลดเสร็จอีกแล้วยิงช่ำไปอีกยิงช่ำไปอีก โดนไปอีกทิ้งท้ายอีกหนึ่งชูดทิ้งท้ายอีกหนึ่งชูดหายไปนะฮะ ข้างหน้านั้นเหมือนจะเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าโอเค ว้าว player เหรอ player เหรอ เล่นหลอนหลอกกันเหรอเล่นหลอนหลอกกันเหรอ อูหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า งานเข้า สู้ไม่ได้นะเนี่ย ยังไงล่ะ มียิงมาตรงนี้ก็เอาสิครับเอาสิครับ โอ้โหสองทาง รับตีนคนเดียวอีกแล้วโอ้ทีมฉันไม่ทันใจเลยวะ ฉันรับตีนอยู่คนเดียวอีกแล้ววะ อ่ะ ตึงอีกวะเนี่ย ตึงแน่แน่ ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ โอเค อุ้ย อะไรอะเบลกลอสเหรอเอาเบลกลอสเอาไปแดกก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ ไม่ไงเอาไปแดกกันเลยแล้วนี่เพื่อนกันใช่ไหม เพื่อนกันใช่ไหม เอานี่ไปแดกของครั้งนั้นตรงนั้นมาโกการโก เย้ อุ้ยทำไมเรือมันเล็กจังวะ การ์ดโกเนี่ยโอ้โห โอ้โห หนีกันแล้วไม่อยู่แล้วอย่าบังอย่าบัง เบลกลอสอยู่ฉันไม่อยู่แล้ว ยิงไปดิ รับตีนคนเดียวเลยมีอะไรฉันก็รับคนเดียว ฉันไปแล้วจ้าฉันไม่อยู่แล้วจ้านี่ไงโผล่มาอีกลำแล้ว โผล่มาอีกลำแล้ว เอาเลยจ้า บวกเลยจ้า พอแล้วจ้าฉันไปแล้วจ้า รับตีนคนเดียวเลย ว่าไงกันโกมึงทำเป็นรู้เยอะนะ ฉันมาแล้ววัยรุ่น ฝั่งฉันมี battleship ต้อง2ลำนะ ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องไปไหนกันโกอยู่นี่ก่อน ไม่ต้องไปไหนอยู่กับฉันก่อน เรียบร้อย ปืนฉันแรงจริงๆยิงไป500,000กว่าแหละ ไปบวกกับเขาหน่อยดีกว่า แล้วโผล่มาอย่างนี้หมายความว่าไง อยากโดนอยากโดนก็บอกเอาปืนใหญ่ไปแดกอีกโดนเต็มหายไปเลยแล้วลำต่อไปคือยังไง เห็นแวบๆไปไหนแล้วเห็นแวบๆยิงเสากระดงเรือก็ได้นี่ยังไงล่ะ ระบบป้องกันฉันอัจฉริยะพวกนายยิงฉันไม่ได้ง่ายหรอกนายเดินเรือมาหาฉันซะดีๆจากโทษหนักๆจะกลายเป็นเบา <laughs> เชื่อฉันสิฉันเรียนมาก่อน เดินเรือมา อย่านะ อย่าแย่งฉันอย่าแย่งฉัน ให้ฉันได้เกิดเถิดฉันจะเฉิดปืนฉันก็จะเฉิดแล้วโหเรียบร้อยครับ คือความเก่งของลำนี้ก็ไม่ต้องพูดนะฮะว่ามันเก่งขนาดไหนอ่ะตบยกแคนกันเลยทีเดียวเป็นไงครับกับปืนใหม่เจ้าปืน Bereg A222 ผมว่ามันก็ไม่ได้เก่งมากนะถ้าเทียบกับโมนาดแต่อาจจะหันเร็วหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้นะฮะส่วนข้อดีข้อเสียยังไงผมยังไม่วิเคราะห์ว่ามันดีที่สุดแล้วกันเดี๋ยวขอเล่นปืนใหญ่ทั้งหมดใน patch นี้ให้ครบก่อนแล้วก็มารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเจ้า A22 Bereg เนี่ยมันดีกว่าเจ้าโมนาดหรือ TMF จริงหรือเปล่านะฮะสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะฮะทุกคนโชคดีเจอปืนครับวัยรุ่น สวัสดีครับบาย นะครับ ไปดูกันครับ